นี่คือมีคนบอกว่าอาหมวยเหมียวมากเอ้ย
อาหมวยเหนียวมาก
เหมียว
เหนียว
เหนียว
เหมียว
นี่อะไรเหนียว
เหมียว
เมียว
yes เออ
อ่า
เขินคนมีความรัก
ยังมีความแบบ
เอามา
ลื่นๆลื่น
เฮ้ย หอมหัวเหรอ
แป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรเนี่ย
หยุมหัวกันเองเหรอ
ๆอ่า
หนูลูกถึงเขาจะเหมือนแมวแต่ว่าเขาไม่ใช่แมวลูก เข้าใจไหมเฮ้ย
อืมอย่าแซวอย่าแซว
นี่ไม่ได้แซวเลยพูดแฟกต์ ตอนหูแดงเวอร์
หูแดงเหรอ
ไม่นะทุกคน
เฮ้ยแดงนิดนึง
เฮ้ย
ปลายแดงๆอ่ะ
อย่าแซวซิ
เออมันเขินนะเนี่ยจะมาแซวอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โธ่เอ้ยเออ อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์ทำอุตส่าห์นั่งเงียบๆแล้วนะ
ถ้า F คนเสื้อสีขาวจะโดนคนเสื้อสีครีมหยุ่มหัวไหมคะ ซื้อคนเสื้อสีขาวได้ไหมคะ
ซื้อเลยเหรอครับ
ไม่ได้ค่ะ
ผม ยากนะครับ
มันขาย
ไว้เจอกันแล้วกันนะครับผม
มันไม่ได้ขายกันแบบนั้นนะเสียทุกคน
แล้วก็ขอ permission ด้วยนะครับ
เอ้ย
เฮ้ย
permission อะไรเอ่ย
ว่าขายไหม
คุณผมรู้คุณไม่ไปไหนหรอกเออคุณไม่
งงอ่ะงงไปเลยอ่ะข้างหลักไม่ไหวแล้ว อ่ะอยาก F คนพี่บ้างค่ะถามน้องดีกว่าให้ F ได้ไหมเมื่อกี้เขาให้5 นาทีเธอให้กี่นาทีเอ่ย
มีค่าธรรมเนียมครับ
อุ้ย
ทำเป็นกิจการไหม
ก็ทำอะไรปี
เป็น subscription base
อ่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ฮะคุณภู
เท่าไหร่ดีอะ
เธอตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเอ้
เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
ยเดี๋ยวโด
ขอเป็นทำนองได้ไหมอ่ะ
เออ
นเก็บลิขสิทธิ์อีกแล้วนะฮะ ตกหลุมขึ้นไม่ไหวเฮ้ยทำไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
งงนะแบบเนี้ย
ไงฮะ
ได้ข่าวว่าแอดมิดมา
ครับ
แอดเออใช่เธอเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไร
ใช่
เธอเป็นอะไรอ่ะปอน
คนหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าเป็นอะไร
ผมติดเชื้อขั้นรุนแรงนะทุกคน
ไม่ใช่โค
ผม
เชื้ออะไร
นะคะไม่ใช่โคนะ
ไม่ใช่โควิดฮะ
เชื้อความรักเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยตายแล้วผม
ข้างรัก
คิมินาโต้แล้วกันนะ
ข้างรักเข้ากระแสเลือดหรอ
ไม่คือผมป่วยครับผมคือเป็นติดเชื้อ
อืม
อหิวาครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าแบบว่าคือเราไปกินของเสียเข้าไปมันทำให้เรา อะไรท้องเสียขั้นรุนแรง
อ่
อ่า
ตอนแรกคือคิดว่าแบบว่าไม่เป็นไรหรอกแบบว่ารักษาที่บ้านก็ได้โอ้โหไปไปมานอนโรงพยาบาลเลย
า
ไม่ไหว
5 วันครับไม่ไหว
อื
อืม
ม
แล้วเรามีส่งข้อความหาเขาไหมเหมือนเขาที่เราเขามาเขาเลิกลัก
ผมจะไปเยี่ยมตอนแรกผมจะไปเยี่ยมเขาแล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าจะไปเยี่ยมมันต้องไปตรวจโควิด
อ๋อ ถึงขั้นนั้น อ๋อ <laughs> หลอนหนอหลอนหนอ
ไม่คือไม่ตอน นั้นคือเขาโทรมาวันที่ผมเข้าโรงพยาบาลแล้วตอนนั้นผมอยู่ในภาวะปวดท้องมากแบบคือโทรศัพท์มันอยู่ตรงนี้นะแต่ผมแบบโอ๊ยไม่ไหวว่าขนาดขยับมือยังไม่ไหวเลยผมปวดท้องมากก็เลยไม่ได้รับสายเขา
ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็ส่งไลน์ไปหาเขาตอนตี
อืม
1:30บอกว่าอะไรวะ
อืม
เออแบบรับโทรศัพท์ไม่ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยอาการตอนนั้น
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
เออเออพอเหอะพอเหอะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
เดี๋ยวคนเขารู้กันหมดว่าเราเออข้างรักอะไรอย่างงี้ส่งไปตี 1:30อืมอืม
พอผมตื่นมาตี
อืม
1:30ไงเพราะว่ามันเพิ่งดีขึ้น
ก็คือรีบตอบเลยเออโอเคไม่เป็นไรเราก็ส่งใจไปเยี่ยมกันละกันได้แต่ว่าตอนนี้หายดีแล้ว
อ่า
เนี่ยตอนที่ภูวินกักตัวอยู่อะมีส่งข้อความไปหาเขาไหม ปอนแบบ เลิกลากนี่ถามว่า
จำไม่เห็นได้เลย
ปอนเป็นอะไรเอ่ย
แล้วคุณโลกทำไมอ่ะ
เออแล้วทำไม
คุณโลกทำไมอ่ะ
ก็บอกความจริงเขาไป ว่า
บอกความจริงเขาไปว่าคุณไม่ได้ส่งข้อความ <laughs> แล้วส่ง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 หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อย่าสิ ร้องไห้นะแบบเนี้ย หาฟองแล้ว
ไม่พูดดีกว่า
เขาบอกว่าเป็น secret เป็น secret
เป็น secret
เป็น secret ไม่แต่เขาส่งมาจริงๆก็ส่งมาถามว่าเอ้ยเป็นไงบ้างคอยอัปเดตเรื่อยๆว่าออกได้เมื่อไหร่เออ
ครับ อืม
เออ
ก็สำหรับแฟนๆที่เป็นห่วงตอนนี้หายดีแล้วนะคะแล้วก็ซนมากด้วยนะคะ
ใช่ครับ นับเวลาเอ้ยให้เวลา1 ถึง 10 1
สอง
3
สี่
อู
เลี้ยว
ชี
ปลาย
9
สิบ
ครับนับ1 ถึง 10แล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ผมบอกให้ผมสั่งครับ
เมื่อกี้พูดภาษาอะไรกันจีนเหรอ
ภาษาที่ใช่ครับ
หรือว่าภาษาใจเอ้
เอ้
อุ้
ย
ย
ยป่าซีรีส์คู่ก็มีแค่เพื่อภูวินแค่หนึ่งเดียวครับ
โอ้ย
อืมไม่ใช่
อะไรเอ่ย
ไม่แก้กันเลย
เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวครับ
เออเพื่อนาย
ไม่เพราะว่าภูวินพูดความจริง
ผมกำลังคิดมุกอยู่ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้
ไม่ภูวินพูดความจริงเพราะว่าปอนมีแค่นายแค่หนึ่งเดียวอุ้
เอ้ย
เฮ้ย
ย
นายคือใคร
นายคือ
เฮ้ยเฮ้ย
นายคือเจ้านายคุณเนี่ย
อ๋อโอเค
เออเจ้านาย
ตอบได้ดีตอบได้ดีตอบได้ดี
โอเค
ได้ครับก็
รอติดตามกันได้กับเรื่องนั้นนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ